สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกันวันพฤหัสบดีนะคะ คุณครูมีคำคล้องจองฝากเด็กๆนะคะ เด็กลองมาดูนะคะ คำคล้องจองบ้านหลังหนึ่ง ตัวฉันมีบ้านหลังหนึ่ง เป็นที่พักที่พึ่งทุกเวลา ฉันช่วยพ่อแม่ปลูกผักเลี้ยงปลา ฝาดบ้านถูบ้านดูงามตา ช่วยกันรักษาให้น่าอยู่เอ่ยนะคะ เขาก็บอกว่าตัวฉันเนี่ยมีบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งบ้านหลังเนี้ยเป็นที่พักแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยนะคะ จะเดือดร้อนอะไรก็อยู่ในบ้านหลังนี้ได้อย่างสบายเลยนะคะ ฉันต้องช่วยพ่อแม่ปลูกผักแล้วก็เลี้ยงปลานะคะ ที่สำคัญเลยเราต้องฝาดบ้านถูบ้านให้บ้านเราเนี่ยดูงามตาดูสวยงามนะคะ ต้องช่วยกันรักษาให้บ้านน่าอยู่ค่ะ ค่ะ ที่ครูโสนะคะให้เด็กๆดูคำคล้องจองบ้านหลังหนึ่งไปนะคะ เพราะว่าวันนี้ครูจะสอนเกี่ยวกับเรื่องการรักษาความสะอาดบ้านนะคะ เดี๋ยวให้ครูออนดูซิถ้าบ้านของเราเนี่ยมันสวยงามแบบนี้ในบ้านของเราเนี่ย มันเป็นอย่างนี้เด็กๆว่าดีไหมคะ ดีไหมคะครูออน
ดีค่ะ
ดียังไงคะครูออน
ก็คือสะอาดดูเยี่ยมเชียมน่าอยู่ค่ะ
ค่ะน่าอยู่นะคะ ที่สำคัญเนี่ยมันดูสวยงามนะคะน่าอยู่น่านอนในบ้านหลังนี้นะคะ แต่ถ้าภาพนี้นะคะครูออนเราคู่กันเลยค่ะ อ่ะบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นยังไงคะเด็กๆที่ครูโสถือเนี่ย
สกปรก
สกปรกมากเลยไม่น่าอยู่เลยดูสิของเล่นเละเทะเกะแกะไปหมดเลยค่ะ อย่างนี้ดีไหมคะ ไม่ดีนะคะ
ไม่ดี
อย่างนี้ดีนะคะ
ดี
เพราะฉะนั้นถ้าบ้านเป็นอย่างนี้ต้องทำยังไงคะ
ทำความสะอาด
ต้องทำความสะอาดนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ มาเลยเราต้องทำความสะอาดบ้านนะคะ เช็ดบ้าน ปัดกวาดถูบ้านนะคะ ช่วยกันทำนะคะ เพราะเราอยู่ด้วยกันเห็นไหมคะ ลูกๆก็ช่วยได้ ช่วยกันคนในครอบครัวนะคะ เพื่อให้บ้านของเราที่อยู่เนี่ยสวยงามแล้วก็น่าอยู่แล้วก็สะอาดนะคะเด็กๆค่ะ วันนี้นะคะครูโสก็สอนเกี่ยวกับเรื่องการรักษาความสะอาดบ้านนะคะ ครูโสก็ให้เด็กดูภาพไปแล้ว อยากให้เด็กบอกครูโสหน่อยว่าเด็กๆเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ยช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้านอะไรบ้างนะคะ ส่งคลิปสั้นๆนะคะ บอกครูโสว่าช่วยอะไรบ้างที่บ้านนะคะทำให้บ้านของเด็กๆน่าอยู่ยังไงนะคะ คุณครูรอดูอยู่นะคะ วันนี้จากไปก่อนนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บาย